Good morning, parent and my student. What is your name? My name is Kru Aom Ronnachai ตุลวงศา How are you? I'm good. And you? I'm very well. Thank you. สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูอ้อมนะครับจะมาสอนนะครับ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เราอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่2แล้วนะครับ เรื่องของ Animals นะครับ บทเรียนที่ 7 นะครับ เป็นเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับ Animals เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ในบทเรียนนี้นะครับครูอ้อมนะครับให้นักเรียนนะครับเปิดหนังสือดูตามไปด้วยนะครับ หนังสือเรียนของเราหน้าที่ 22 ถึง 23 นะครับ ที่มีรูปดาวอยู่ด้านบนนะครับ หน้าที่ 22 ถึง 23 และก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ ที่มีรูปดาวอยู่ด้านล่างนะครับ ขวามือเรานะครับ แบบฝึกหัดหน้า 25 กับ 26 นะครับ เดี๋ยวหลังจากจบบทเรียนนี้นะครับ ให้เราทำนะครับ เราจะฝึกออกเสียงคำศัพท์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝึกเขียนคำศัพท์ลงไปในแบบฝึกหัดนะครับ พร้อมหรือยังเอ่ยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะครับ What do you see in the picture? What do you see in the picture? นักเรียนเห็นอะไรครับในรูปภาพนี้ ตอบครูดังๆครับ ในใจก็ได้ พูดออกมาดังๆนะครับ เดี๋ยวฝึกพูดนะครับ What do you see in the picture? What do you see in the picture? Yes, it's a panda. Yes, it's a panda. มันคือแพนด้า หมีแพนด้าใช่ไหมครับ Have you ever seen a panda before? Have you ever seen a panda before? Have you ever seen a panda before? นักเรียนเคยเห็นหมีแพนด้ามาก่อนไหมครับ Yes or no? Yes, you have, or no, you haven't. Yes นักเรียนเคยเห็นใช่ไหมครับ Did you go to a zoo and see a panda? Did you go to see a zoo and see a panda? นักเรียนไปสวนสัตว์แล้วก็ไปดูไปพบนะครับหมีแพนด้าใช่ไหมครับ Yes or no? Yes, I did หรือว่า No, I didn't. Yes ใช่ไหมครับ นักเรียนเคยใช่ไหม โอเคนะครับ A panda come to say hi. A panda come to say hi and we going to see him and his friend นะครับ แพนด้าก็จะมาทักทายเราว่า hi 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 แล้วเราก็จะไปชมและเขาแล้วก็เพื่อนๆสัตว์อื่นๆของเขานะครับ ในสวนสัตว์นะครับ Are you ready? If you ready, let's go. What's this? What this? เราเคยเรียนเรื่องของ what this, what's this นะครับ What's this? The first one is a snake. Is a snake. Is a snake. แปลเป็นไทยว่างูใช่ไหมครับ What's this? What's this? Is a butterfly. Is a butterfly. หรือถ้าเป็นอเมริกันก็อ่านแบบเร็วๆ It's the butterfly. It's butterfly. Is a butterfly. จากตัว T ก็เป็นตัว D นะครับ Is a butterfly หรือ is a butterfly ก็ได้นะครับ ต่อไป What's this? Is a horse. What's this? Is a horse นะครับ Horse. Next, what's this? Is an elephant. Is an elephant. Is an elephant นะครับ อันนี้นักเรียนจะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมตรงนี้ใช้ a ตรงนี้ใช้คำว่า an an นะครับ เนื่องจากนี่ครับคำศัพท์ที่ตามมันมานะครับ เป็นเสียงของสระนั่นเองครับนี่ elephant นะครับ เป็นเสียงของสระนะครับ ดังนั้นเราจะไม่ใช้ a นะครับ เราจะใช้คำว่า an นะครับ is an elephant นะครับ Next is a dolphin. Is a dolphin. Is a dolphin นะครับ คือปลาอะไรครับ ปลาโลมานั่นเองนะครับ Next one is a parrot. Is a parrot. Is a parrot. มันคือนกแก้วนะครับ parrot จาก parrot ก็กลายเป็น parrot เป็นเอนะครับ Is a parrot. Is a parrot. Next is a lion. Is a lion นะครับ สิงโต The last one is a panda. Is a panda. Is a panda. ให้นักเรียนนะครับ Listen, listen and repeat after teacher. Listen ฟังแล้วก็พูดตามครูนะครับ Is a snake.
Is a snake. Is a butterfly. Is a butterfly. Is a horse. Is a horse. Is an elephant. Is an elephant. Is a dolphin. Is a dolphin. Is a parrot. Is a parrot. Is a lion. Is a lion. Is a panda. Is a panda. Okay, very good. Next one. Okay. What's this? What's this? What's this? Ah. What's this? Is a snake. What's this? Is a butterfly. What's this? Is a horse. What's this? Is an elephant. Is an elephant. What's this? Is a dolphin. Is a dolphin. What's this? Is a parrot. Is a parrot. Is a parrot. What's this? Is a lion. Is a lion. What's this? Is a panda. Is a panda. Good job. โอเคนะครับ อันนี้นะครับให้นักเรียนนะครับทำนะครับในหนังสือนะครับ หนังสือของเรา หนังสือหน้า 26 นะครับ ในหนังสือนะครับ ที่มีรูปดาวอยู่ด้านบนนะครับ มีรูปดาวอยู่ด้านบน ไม่ใช่แบบฝึกหัดนะครับ ในหนังสือนะครับลองมาทำพร้อมกันนะครับคำแรก is a parrot. Is a parrot. ไหนครับ นี่นกแก้วนะครับ Number two is a snake. Is a snake. Which one? Which one? Yeah, this one is a snake. งู Number three is an elephant. Is an elephant. Which one? Yeah, this one ช้างนะครับ is an elephant. Okay, next is a dolphin. Is a dolphin. อันนี้ปลาโลมานะครับ Next one is a horse. Is a horse. Which one? Yes, good job. ม้านะครับ Is a lion. Is a lion. Which one? สิงโต It's a panda. It's a panda. Which one? Panda หมีนะหมีแพนด้า Okay, the last one is a butterfly. It's a butterfly. It's a butterfly. ผีเสื้อนั่นเองนะครับ เก่งมาก Clap your hand for yourself. เสร็จไปแล้วนะครับ แบบหัดในหนังสือนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 25 และก็ 26 ต่อนะครับ อันนี้จะเป็นในหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะครับ ที่มีรูปดาวอยู่ด้านล่างขวามือนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ลองไปฝึกออกเสียงคำศัพท์นะครับ แล้วก็ลองใช้คำศัพท์เหล่านี้นะครับ พูดบ่อยๆนะครับ ให้เราจำให้ขึ้นใจนะครับคำศัพท์เราเรียนไปวันละ 5 คำ 10 คำนะครับ ทุกสะสมทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ เราก็จะเพิ่มพูนจาก 5 เป็น 10 เป็น100 เป็นพัน เป็นหมื่นนะครับจนเราก็สามารถดูคำศัพท์ที่จะสามารถสื่อสารกับคนทั่วๆไปได้นะครับและเป็นทางการมากขึ้นนะครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ Thank you for your attention. See you next lesson. Bye.
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมวิดีโอก่อนใคร และกดถูกใจด้วยนะครับ